5 ปัจจัยสิ่งสำคัญงูเล็กจะพ่นพิษหรือไม่มาดูกัน Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌ๙มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดสำหรับชาวมะเส็งในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของตัวตนวาสนาของคุณนั้นนะครับ ตัวแปรที่สำคัญนะครับต่อวาสนาชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็คือ ความรู้เท่าทันในเหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างดี คุณทำมันได้ดีขนาดไหน คุณสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งต่างๆที่รู้มาในเรื่องของรากฐานความเป็นมาต่างๆในอดีตรวมถึงปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและรู้ว่าเดาเทรนถูกนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อเนี่ย หากคุณทำได้ดีเนี่ยและปรับตัวได้ดีแล้วก็คุณก็จะมีโอกาส และวาสนาจะดีขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่คุณพึงระวังไว้เสมอก็คือคุณมักจะเจอภาวะแบบว่าระแวงระวังแต่บางครั้งเนี่ยออกอาการแบบลังเลที่สงสัยหรือทำอะไรไม่ค่อยจะต่อเนื่องนะครับ อีกทั้งช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษกับเรื่องของภัยจากทางน้ำหรือภัยจากอาหารเป็นพิษต่างๆอีกด้วยนั่นเองอารมณ์จิตใจของคุณชาวงูเล็ก สิ่งที่คุณชาวงูเล็กค่อนข้างจะอ่อนไหวแปรปรวนในช่วงเวลานี้อย่างยิ่งก็คือเรื่องของการเกลียดการดูถูกหรือการเยาะเย้ยถากถางไปที่สุดคุณรักตัวเองรักครอบครัวมีความยึดมั่นถือมั่นสูงชอบให้คนอื่นเอาใจนะครับหรือชอบให้สังคมยกคุณคุณจะรู้สึกดีเป็นพิเศษในมุมการงานของคุณชาวงูเล็กคุณมักมีสไตล์ในการทำงานแบบ มักใหญ่ไฟสูงนะครับอยากเปลี่ยนแปลงในทางที่มัน ยิ่งใหญ่มากขึ้นและคุณมักจะรู้สึกว่าหวั่นไหวไปตามสภาวะแวดล้อมรอบข้างอยู่บ่อยๆ ซึ่งการทำงานคุณนั้นนะครับคุณมักจะทำงานจากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ รายได้ของคุณมาจากหลายช่องทางเพียงแต่ว่ารายได้ของคุณนั้นนะครับ ที่โคกับหุ้นส่วนเนี่ยหรือโคกับเพื่อนๆคุณนั้นมันมีหลากหลายตัวนะครับที่มันยังไม่ได้ตามเป้าที่คุณต้องการนะครับคุณตั้งเป้าไว้ประมาณหนึ่งแต่พอผลลัพธ์จริงๆเนี่ยมันได้ต่ำกว่าเป้านั่นเองนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่า ความผิดหวังตรงจุดนี้อาจจะเกิดจากเรื่องของการบริหารลูกน้องการบริหาร เรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหรือปัจจัยอื่นๆอีกนะครับอีกทั้งนะครับคุณมักจะคุมค่าใช้จ่ายได้ไม่ดีพอหรือไม่เข้าใจเรื่องของ เรื่องงานเพียงพอเนี่ยหรือเรียกได้ว่าคุณอาจจะจัดสรรผลประโยชน์ไม่ลงตัวเท่าที่ควรนะครับหรืออาจจะเกิดจากเรียกว่า เสพติดในเรื่องที่มันไม่สร้างสรรค์หรือเรื่องของติดการพนันขันต่อไม่จนเกินไปนะครับต้องระวังไว้ด้วยช่วงนี้อาจจะทำให้เสียเรื่องงานและเรื่องเงินอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้งานของคุณนั้นนะครับ มันเรียกว่าเข้าจังหวะหรืออยู่ในช่วงที่มันขาขึ้นหรือจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ย คุณอยากให้มันทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นหรือโดยสรุปแล้วเนี่ยคุณขอให้งานคุณนั้นมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีมากกว่าทางที่มันร้ายนั่นเองนะครับ และขอให้พบเจอนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อจะมาต่อยอดความก้าวหน้าทางอาชีพของคุณอีกด้วยนั่นเองมุมต่อไปเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับในช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณต้องพึงระวังเป็นพิเศษก็คือคุณค่อนข้างที่จะมือเติบเยอะจนเกินไปเงินจ่ายโลออกง่ายๆนะครับอีกทั้งนะครับการเงินเนี่ย หากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องพยายามทำให้มันถูกต้องตามหลักข้อกฎหมายให้มันถูกต้องตามหลักทางบัญชีให้มันถูกต้องตามหลักการปกครองหรือการเมืองต่างๆและก็ต้องไม่ผิดศีลธรรมอีกด้วยนะครับมันถึงจะไปได้ไปต่อได้แต่ถ้าทุกอย่างมันผิดแผนผิดแนวแหวกแนวไปมากกว่านี้รับรองว่าดูแล้วโอกาสที่จะเหนื่อยแน่นอนนั่นเองนะครับส่วนการเงินที่คุณปรารถนานั้นนะครับคุณต้องการความยิ่งใหญ่ทางการเงินจากหลายๆรูปแบบนะครับและสิ่งนั้นเนี่ยควรจะได้รับการยอมรับจากมวลชนคนหมู่มากคุณต้องการที่จะบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆเพื่อนำพาความรุ่งเรืองและความมีชื่อเสียงให้กับธุรกิจให้กับการค้าของคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองในมุมถัดไปนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ความรักของคุณมักจะมีปัญหาจากความรุนแรงแปรปรวนไปตามสิ่งแวดล้อมที่คุณอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันโอเคต่อความคิดหรือต่ออารมณ์ของคุณเนี่ย คุณจะมีความสุขในชีวิตคู่ที่มันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณอยู่ในสภาวะแบบร้อน ที่แบบ ไม่เอื้ออำนวยไม่โอเคสำหรับต่อการอยู่อาศัยของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นมีปัญหาเยอะกว่าที่คุณควรจะเป็นนะครับและคุณมักจะเป็นคนที่จดจำอะไรได้อย่างแม่นยำและหากคุณเคยมีความทรงจำที่มันไม่ค่อยดีอย่างเช่นการถูกหัวเราะเยาะเย้ยนะครับถักถางดูถูกต่างๆดูแคลนต่างเนี่ยคุณจะจดจำไม่วันลืมง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะหากคุณสามารถอยู่ในทำเลหรืออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มัน รอดพ้นจากปากเหยี่ยว ปากกาหรือพวกปลาหอยปลาปูได้เนี่ยคุณก็จะมีความสุขมากกว่าเดิมนั่นเองด้วยนะครับและสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้ สักหน่อยในเรื่องของความรักก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะถูกโน้มน้าวชักจูงขาดความเป็นตัวของตัวเองหรือดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยใช้ชีวิตต่างๆของคุณเนี่ยตามคนอื่น มากกว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับอย่างเช่นว่าคุณอาจจะทำตามกระแสสังคมโดยรอบจนเกินไปหรือบางครั้งเนี่ย แค่คนรอบข้างไม่จนเกินไปอีกด้วยมันทำให้คุณเหนื่อย กว่าปกติฉะนั้นต้องระวังไว้สักหน่อยอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนความรักที่คุณปรารถนาเป็นอย่างไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากได้ความรักที่มัน เปิดเผยแบบตรงไปตรงมาหรืออยากได้คนรักที่มันได้อย่างใจคุณได้ตามสเปคในฝันของคุณอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้
มุมถัดไปมาดูเรื่องของดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวมะเส็งช่วงนี้ก็คือเลข 2 และเลข 4
จบแล้วนะครับสำหรับ การพยากรณ์ดูดวงชาวปีนักษัตรมะเส็งนะครับช่วง 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคม 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ